สวัสดีครับกับผมนายเสกชลแสงงามนะครับ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนการใช้งานฟีเจอร์จากทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ นั่นก็คือบริการของ OpenChat ครับ จะใช้ในการบริหารในการเรียนออนไลน์ของคุณครูนะครับ คุณครูสามารถแชทพูดคุยแบ่งปันข่าวสารกับนักเรียนได้นะครับ โดยข้อดีของ OpenChat นะครับ หนึ่ง สามารถรองรับบุคคลได้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ สอง ตั้งชื่อและรูปโปรไฟล์แยกต่างหากครับ จะไม่รบกวนบัญชีไลน์ส่วนตัวของเรานะครับ สาม OpenChat จะสามารถดูข้อมูลต่างๆ ย้อนหลังได้ถึง หก เดือนเลยนะครับ ครับ แล้วต่อไปจะเป็นขั้นตอนการสร้าง ไลน์ OpenChat นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เข้าไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ ครับ ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาคำว่าบริการนะครับ กดดูทั้งหมดครับ เลื่อนลงมาคำว่าติดต่อสื่อสารนะครับ เราจะเห็นคำว่า OpenChat นะครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากที่เรากดแล้วจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ เราจะสร้าง OpenChat โดยการกดปุ่มเขียวๆเนี่ยครับ ทางด้านล่างขวามือของเรา กดเข้าไปเลยครับ แล้วมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับ โดยชื่อ OpenChat นะครับ คุณครูสามารถใส่ชื่อรายวิชาที่เราสอนได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ครับคำอธิบายโดยข้างล่างนะครับคำอธิบาย คุณครูสามารถใส่เป็นห้องเรียนหรือชั้นที่ตัวเองสอนได้นะครับ โดยผมจะใช้คำว่าชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ จากนั้นนะครับลงมาเลือกเลือกหมวดหมู่ครับ จะเลือกเป็นการศึกษานะครับ ครับ แล้วรูปหน้าปกของ OpenChat เรานะครับ สามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้นะครับ กดไปที่รูปกล้องตรงนี้ครับ สามารถเลือกได้ครับ ว่าจะเอารูปไหน อ่า สามารถเปลี่ยนได้นะครับ จากนั้นกดคำว่าต่อไปครับ จะปรากฏหน้ากำหนดชื่อและรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ เราสามารถเลือกรูปโปรไฟล์ไม่ซ้ำกับรูปไลน์ส่วนตัวของเรานะครับ ยกตัวอย่างชื่อ ครับ ผมจะใส่ ชื่อ ครับ อ่า เป็นการเสร็จสิ้นการสร้างแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราสามารถแชร์ลิงก์ของ OpenChat นี้ได้นะครับ โดยการคัดลอกลิงก์ หรือว่าจะใช้ คิว อาร์ Code นะครับ ครับผม จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ